ทาง คณะกรรมการบอร์ดประกันสังคมก็ให้อำนาจของอนุกรรมการประชาสัมพันธ์เนี่ยไปดูกรอบในเรื่องของการผลิตปฏิทินว่าหนึ่งคือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคือ การจัดซื้อจัดจ้างต่างๆเนี่ยมันรูปแบบเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ลดงบประมาณได้ไหมหรือรูปแบบของปฏิทินในอดีตเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์กับผู้ประกันตนเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ไหมเพราะว่าในอนุกรรมการเนี่ยอาจจะมีผู้ทรงที่เกี่ยวกับฝ่ายประชาสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างหลายท่านนะครับแล้วอาจจะมา คิดรูปแบบกันใหม่ว่าเราจะทำปฏิทินกันแบบไหนให้ตอบโจทย์ผู้ประกันตนมากขึ้นอาจจะใส่สิทธิประโยชน์เข้าไปในนั้นให้มากขึ้นหรือการประชาสัมพันธ์ด้านอื่นๆของประกันสังคมมากขึ้น
ใส่ข้อมูลเนี่ยเหรอคะ
ข้อมูลครับ อาจจะเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือ ในการ กระจายปฏิทินในอดีตเนี่ยมันอาจจะกระจุกอยู่ในกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเรามองว่าเราอาจจะไม่ทั่วถึงผู้ประกันตนก็จริงนะครับด้วยงบประมาณที่มันค่อนข้างจำกัดก็คือ55ล้านตรงนี้นะครับเราอาจจะกระจายให้มันสมเหตุสมผลมากขึ้นซึ่งวันนี้เรามีการพิจารณาในเรื่องของมาตรา 40 ในเรื่องของตัวแทนของมาตรา 40 ตรงนี้เราอาจจะกระจายไปในส่วนตรงนั้นเพิ่มมากขึ้นด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าเขาอาจจะเป็นตัวแทนในการ สื่อสารกับมาตรา 40 ได้เยอะขึ้นแล้วก็ส่วนมาตรา 33 เนี่ยเราก็ยังคงมีอยู่แต่ว่าเราอาจจะไม่ใช่กระจุกอยู่ที่สภาอย่างเดียวอาจจะมีการกระจายให้มากขึ้นกับผู้ประกันตนมากขึ้นในอนาคตนะครับตรงนี้ก็ต้องไปดูว่าในอนุกรรมการจะมีการพิจารณาในเรื่องของการกระจายยังไง
ทีนี้เรื่องของจำนวนนะคะคุยกันถึงขั้นไหนอย่างไรปรับลดเท่าไหร่มีตัวเลขเสนอกันมาไหมคะ
ในบอร์ดใหญ่ยังไม่ได้มีการ กำหนดว่าจะปรับลดยังไงให้อนุกรรมการเป็นคนพิจารณานะครับว่า มีความเหมาะสมยังไงในการปรับลดหรือเปล่าหรือว่าจะมีการใช้งบประมาณเท่าเดิมอันนี้ก็ต้องไปประชุมกันอีกทีในอนุกรรมการแสดงความคิดเห็นอีกที
ค่ะ แต่ให้ปรับลดลงเนี่ยแน่ๆแต่จะปรับลดลงเหลือเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับผมแต่
มีข้อเชิญ
อันนี้คือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคือจากอนุกรรมการขึ้นบอร์ดใหญ่เนี่ยก็คือตอนแรกอนุกรรมการไม่มีอำนาจตัดสินใจแต่วันนี้บอร์ดใหญ่มีอำนาจในการ อนุมัติให้อนุมัติการพิจารณาทุกอย่างในเรื่องของปฏิทิน
คือสามารถให้อนุใช้อำนาจได้แล้วจบไปเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับแล้ว
ไม่ต้องกลับมาที่บอร์ดใหญ่
ไม่ต้องกลับมาที่บอร์ดใหญ่ครับ
ค่ะมีข้อสังเกตอย่างไรคะต่อเรื่องนี้ต่อมตินี้ที่ออกมาวันนี้
ข้อสังเกตก็คือเรามีในเรื่องของการทำประชาพิจารณ์ ที่เรามาว่าผู้ประกันตนเนี่ย ไม่เห็นด้วยในเรื่องของการรับปฏิทินตรงนี้เราก็เอา ประชาพิจารณ์นั้นมาพิจารณาในอนุกรรมการต่อว่าทำไมผู้ประกันตนที่เขาไม่ เห็นด้วยในการได้ปฏิทินเนี่ยเอามา ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ว่าเราจะต้องกระจายปฏิทินให้เขารู้สึกว่า ตอบโจทย์กับผู้ประกันตนมากขึ้นอย่างไรด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ข้อเสนอแนะจากในบอร์ดใหญ่อีกด้วยนะครับว่าบางท่านก็เห็นด้วยบางท่านก็ไม่เห็นด้วยตรงนี้เราจะเอา ข้อเสนอแนะต่างๆของในบอร์ดใหญ่เนี่ยมาพิจารณาในอนุกรรมการต่อไป
ทีนี้เฉพาะงบประมาณนะคะถ้าจาก55ล้านบาทหรือ50ล้านบาทมันต้องลงมาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ตัวเลขกลมๆที่จะต้องดูกันมันจะอยู่ที่ปัจจัยอะไรบ้างคะ
ปัจจัย อันนี้ก็คือปัจจัยในการผลิตนะครับเพราะว่า ปฏิทินเนี่ยเราจะผลิตเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในการกระจายอีกว่าเราต้องกระจายไปส่วนไหนบ้างนะครับด้วยงบประมาณกรอบไม่เกิน55ล้านแต่ว่าอาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับแล้วแต่อนุกรรมการพิจารณาในการทำต่อไป
วันนี้ในวงคุยกันตัวเลขดิบๆบ้างไหมคะว่ามัน
ไม่มีครับ ก็คือวางกรอบใหญ่ไว้ว่า55ล้าน แค่นั้นครับแต่ว่าก็คือให้อนุกรรมการเป็นคนพิจารณา
ขอจบเลยเหมือนกัน
เคาะจบเลยครับ